ครัวครูเกณฑ์ครัวครูอ้อม สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอนึ่งไก่สมุนไพรครับผม เมนูนี้มันมันนะครับผม ส่วนผสมนี่ก็จะมีครับพริกแห้ง อันนี้ ขี้มิ้น ข่า จะไคร้กระเทียมหอมแดง แล้วก็กะปิครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดผักชีครับ เม็ดผักป้อม อันนี้ก็จะเป็นพระเอกครับ ใส่ ใบตาเสือครับ บ้านผมฮ้องใบตาเสือ แล้วก็ตำครับ เอา เม็ดผักชีเม็ดผักป้อมเนี่ยครับมาตำกับเกลือจนละเอียดอะ ตัวด้วยพริกครับ ก็ตามด้วยข่าจะไคร้ครับ ตำให้มันป้อมให้พอดีครับ เมนูนี้ ใส่กระเทียมครับ ใส่ขี้มิ้นครับ ขี้มิ้นหรือว่า ขมิ้นนะครับภาษาไทย แล้วก็ใส่กะปิครับ หอมแดงครับ ก็ตำครับ ตำพอหยาบครับ บ่ต้องไปละเอียดอย่างนักครับ เราจะเอามาหมักไก่ครับผม ตำไปเรื่อยๆครับ ตำมันให้พอดีครับ เอามาผสมปนเปกันไปครับ วันนี้ว่าจะพากย์สดก็บ่ได้ครับ ฝนมันตกครับ หลังคามันดัง เนี่ยเดี๋ยวเราได้ส่วนผสมของเราเรียบร้อยแล้วครับ เราจะเอามา คลุก เอามาหมักกันกับไก่ที่เรามีไว้นะครับ ไก่ผมใจ๊เป็นนอสอครับ น่องติดสะโพก แล้วก็เป็นโครงไก่ครับ ผสมกัน ได้มา หกสิบเจ็ดสิบ บาทครับ สองอย่าง ส่วนผสมผมใส่เพิ่มกันครับ มีน้ำตาลทรายครับผม มักน้ำตาลทรายแดงครับผม มี ซีอิ๊วขาว นะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ ตามนี้เลย หมักให้รสชาติมันได้นัวๆ ออกรสชาติหน้อยนึงครับ ใส่ซอสหอยนางรมครับ แล้วแต่ครับว่าจะใจ๊ยี่ห้อหยัง ตามนี้เลยครับ แล้วก็เป็นผงรสดีครับ รสหมูครับ หมักหื้อได้รสชาติ คลิปนี้สิจะยาวไปหน้อยพ่องนะครับ มันพิธีก๋านมันนักหน้อยนึ่ง เสร็จแล้วก็เอามาคลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นครับ คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นเลยครับ ผมจะหมักไว้ประมาณเกิ่งชั่วโมงครับ ใส่ตู้เย็นไว้ นี่น้ำล้างครกนะครับ ขาดบ่ได้เลยครับ เสียดายเครื่องแกงนะครับ ล้างเอามาจู้ใส่วันนี้ฮะ คลุกหื้อมันซึมลงจิ๊นลงกระดูกมันครับ หมักไว้สักเกิ่งชั่วโมงครับ ใส่ตู้เย็นไว้ วันนี้ก็แล้วเวียกแล้วการนะครับ วันจันทร์ เลยมานั่งทำคลิปให้ผู้ติดตามพอนะครับ วิธีการทำครับ นี่น้ำส่วนน้ำน้ำต้มครับจะเอามานึ่งครับไก่นึ่งต้องมีน้ำนึ่งครับเนี่ยใส่หอมแดงใส่ตะไคร้ครับ ใส่ซึ่งนะครับ เทไก่ตีมักไว้สักเกินชั่วโมงแล้วครับใส่ตู้เย็นไว้ครับ เครื่องมันซึมซากซึมแทรกซึมซากกันหมดแล้วครับผม ใส่ไป นี่ก็ขาดได้ในของมักผมเลยครับ ใบหมตาเสือคนเมืองในห้องใบหมตาเสือนะครับมโหตั้งตีได้พี่น้องห้องตั้งใดใบหมตาเสือผมตั้งลำปางห้องใบหมตาเสือแต่ถ้าภาษาไทยก็เป็นห้อง ใบยออีเนาะใบยอยอดอ่อนใบยอครับ แล้วผมก็นะครับ วางเลยเลย แล้วก็ ปิดฝาครับเปิดไฟแล้วค่อนข้าง อ่อนไปไปไปกลางครับผมอ่อนไปกลางกลางกลางหน่อยหนึ่ง แล้วก็จะมีน้ำจิ้มครับ เมนูนี้ขาดไม่ได้ครับต้องเอาไก่มาจิ้มกับน้ำจิ้มครับผมเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ ส่วนผสมของพริกกระเทียม นะครับ ตำรวมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วผมก็บีบมะนาวใส่ บีบน้ำปลาใส่ ใส่ น้ำตาลปี๊บครับ รสชาติมันจะนัว นี่ผมตบใส่ผงชูรสไปสักหน่อยหนึ่งครับ น้ำตาลปี๊บครับ กี้ตำพริกกับกระเทียมละเอียด มาให้บดีนะครับ บีบมะนาวใส่ครับ มะนาวนี่ผมใช้ไปสี่แกนนะครับ มื้อนี้ถ้าจะกินปุ๊บนะครับสามสี่คาบปุ๊บนะครับลูกบ่าวผมปอมัก เมียก็เป็นคนเมืองสุพรรณเนาะเป็นคนบอกมาให้บดีครับวันนี้กลับไปนอนบ้านแม่เฒ่าครับพรุ่งนี้ทำงานแต่เจ้าลูกสาวก็ไปตัวเองนะครับ มาตามกัน ได้น้ำจิ้มแล้วครับ สีสันประมาณนี้ครับรสชาติเจ็ดจี๊ดครับผม นี่ไก่นึ่งไว้แล้วเรียบร้อยครับ สุกครับผมนึ่งไปประมาณสามสิบนาทีครับ ถึงสุกไว้ครับ ไก่ธรรมดา นะครับสีสันครับมันออกเผ็ดออกฮ้อนครับออกเค็มนำครับ นี่ก็น้ำซุปจากไก่ครับตักมาเป็นน้ำซุปสดฮ้อนๆครับนี่ก็น้ำจิ้มครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ